ผมว่าจริงๆมันเบ่งบานมานานแล้วนะฮะ ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งด้วยนะครับนอกจากสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคแล้วเนี่ยนะครับ สิทธิเสรีภาพถ้าเราใช้มากเกินไป นะครับมันก็ไปละเมิดสิทธิคนอื่น คนที่ยึดมั่นในความกตัญญูนั้น ก็อย่าไปตีค่า ว่าคนที่เขาไม่มีนั้นน่ะ เขาเป็นคนเลวเลยมันก็ไม่ใช่ แต่ที่ผมเป็นห่วงคือว่าถ้าการทำลายรากฐานความคิดของสังคมเลย นะครับมันก็เคยมีบทเรียนมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปฏิวัติเรดการ์ดของประเทศจีน จริงๆผมคิดว่าบรรยากาศประชาธิปไตยเนี่ยครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ย ผมว่าจริงๆมันเบ่งบานมานานแล้วนะฮะ ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งด้วยนะครับ เห็นว่า ตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับก็บรรยากาศประชาธิปไตยนั้นก็จะมีมาก นะครับ แต่ละคนก็จะเสนอแนวความคิดของตัวเองนะครับ แต่ละพรรคการเมืองก็เสนอจุดเด่นนะครับและก็แนวความคิดในเส้นทางตัวเองขึ้นมาเพื่อเสนอให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ รับทราบและพิจารณานะครับ ประชาธิปไตยนั้นหลักการง่ายๆนะครับที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะครับและก็ความเสมอภาค นะครับ สิทธิเนี่ย เสรีภาพเนี่ยส่วนมากก็จะไปด้วยกันเป็นที่เข้าใจนะครับทุกคนมีสิทธิอย่างครับอย่างการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ เห็นว่าที่ผ่านมานั้น กระบวนการในการหาเสียงต่างๆนั้นก็เป็นไปอย่างคึกคัก นะครับอันนี้คือสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคในทางการเมือง นะครับ มันยังมีหลายๆด้านนะครับเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยนั้น ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องบริบทเหล่านี้นะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะยังคิดว่ามันควรจะดีกว่านี้ นะครับหรือว่ามันน่าจะเป็นได้ดีกว่านี้หรือว่า มันควรจะเด่นชัดกว่านี้นะครับหรือตรงนั้นตรงนี้ต้องควรแก้ไข ก็นำไปนะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วง นะครับในระบอบปัจจุบันนี้นะครับก็คือ นอกจากสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคแล้วเนี่ยนะครับ สิทธิเสรีภาพถ้าเราใช้มากเกินไป นะครับมันก็ไปละเมิดสิทธิคนอื่น นะครับเสรีภาพมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับวันนี้ที่ผมอยากจะพูด เราจะเห็นว่า ในบางครั้งเนี่ยใครที่คิดไม่ตรงกับเราซึ่งวันนี้มันมีความเขาเรียกว่ากระทบกระทั่งกันมากระหว่างความเชื่อนะครับสำหรับ คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับหรือความเชื่อแบบเสรีภาพแบบใหม่เสรีภาพทางความคิดและพื้นฐานต่างๆซึ่งเขาก็ถูกของเขาซึ่งเขาอาจจะไม่มีอะไรที่จะเป็นพื้นฐานหลักเขาเลย นะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าคนที่มีความเชื่อแบบเก่าๆนั้นเขาก็เป็นเสรีภาพของเขาเหมือนกัน อย่าไปตีค่า ว่าคนที่เขาไม่มีนั้นน่ะ เขาเป็นคนเลวเลยมันก็ไม่ใช่ ถูกไหมครับมันก็ไม่ใช่เพราะเป็นความคิดของแต่ละคนนะครับเขาอาจจะไม่เชื่อถือเรื่องไม่เชื่อเรื่องความกตัญญูแต่เขาอาจจะมีในสิ่งอื่นมาทดแทนได้อันนี้มันจะต้องเป็นการเปิดใจให้กว้าง นะเปิดใจให้กว้างแต่นี่ที่ผมเป็นห่วงคือว่าถ้าการทำลายรากฐานความคิดของสังคมเลย นะครับมันก็เคยมีบทเรียนมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปฏิวัติเรดการ์ดของประเทศจีน ก็จะมีรากฐานความเชื่อในเรื่องของการเคารพผู้อาวุโสเขาเรื่องในเรื่องของ การ มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษอะไรต่างๆนี่นะครับ ซึ่ง ในช่วงนั้นก็มีการทำลายพื้นฐานความเชื่อเนี่ยนะครับ คือพอทำลายพื้นฐานเหมือนว่ามีความคิดว่าสิ่งที่จะดีขึ้นต้องทำลายของเก่าก่อน แต่หลังจากทำลายของเก่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมา มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพความขัดแย้งอย่างเงี้ย มันก็ผมคิดว่ามันไม่อยากให้เกิด ในประเทศเรา นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของถ้าเราจะสร้างสังคมใหม่หรืออะไรก็ตามในเรื่องจากสิทธิเสรีภาพเสมอภาคแล้วเนี่ย ในประชาธิปไตยเนี่ยมันมีอยู่คำหนึ่ง ซึ่งพวกเราอาจจะลืมไป นะครับสิทธิเสรีภาพเสมอภาคแล้วมันมีคำว่าภราดรภาพด้วย นะครับ solidarity นะครับมันเป็นยังไงภราดรภาพนั้นคือการอยู่กันอย่างฉันมิตร อยู่กันแบบพี่น้อง นะครับ brotherhood นะครับอยู่แบบพี่น้อง นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าในความเห็นต่างนั้นนะครับ ถึงจะเห็นต่างกันยังไงก็ตามนั้นเราต้องหาแสวงหาจุดร่วม ที่อยู่ได้กันอย่างสันติสุข ใช่ครับผมกำลังมองว่า เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าซึ่งโลกมันต้องวันนี้ ต้องยอมรับว่าโลกมันไปเร็วมากมันเกิดการ disruption ในหลายๆจุดนะครับ แต่เดียวกันนั้นเนี่ยในการก้าวไปข้างหน้านั้นเนี่ย เรามีคำพูดอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเราอย่าทิ้งคนอื่นไว้ข้างหลัง นี่คือหลักการของภราดรภาพเลยการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังคือ ในขณะที่น้องๆก้าวเดินแบบความทันสมัย นะครับไปกับโซเชียลไปกับในเรื่องของวันนี้โลกเป็นเมตาเวิร์สแล้ววันนี้หลายธุรกิจไปทำอยู่ในโลกของดิจิตอล นั่นคือการก้าวไปข้างหน้า ทำยังไงที่จะอยู่ร่วมกันได้อันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องอันนี้ผมยกตัวอย่างภาพนี้ก่อน นะครับคือมันไม่ใช่เรื่องการเมือง เศรษฐกิจมันก็เหมือนกัน คุณจะเชื่อมโยงเศรษฐกิจของสองระบบนี้ยังไง เพราะถามว่าจะทิ้งทำลายไปเลยไหม มันสูญเสียนะครับสมมุติว่าวันนี้ประกาศยกตัวอย่างง่ายๆนี่ประกาศยกเลิกเงินกระดาษทั้งหมด ยกเลิกเงินเหรียญทั้งหมด เพื่อใช้ดิจิตอลซึ่งมันทันสมัยกว่าเนี่ย ผมถามว่ามันจะดีหรือเสียมากกว่ากัน ย้อนกลับมาอันนี้เป็นภาพนะครับ มันทำลายสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่เด็กๆรุ่น30กว่าขึ้นมาที่จะมาดูแลเนี่ย เราก็ต้องยอมรับความคิดเขาเหมือนกัน ถูกไหมครับแต่เดียวกันก็ต้องวิงวอนว่าวันนี้ อย่าลืมนะครับน้องๆ30กว่ากำลังจะเติบโตขึ้นมาถึงเป็น40กว่าอะไรต่างๆเป็นกำลังหลักสังคมเป็นภาคที่จะมาดูแลสังคมนี้เนี่ย ก็อย่าคิดว่าไอ้ความคิดรุ่นพี่ที่มีเนี่ย มันล้าสมัยทั้งหมดหรือมันเสียหายทั้งหมด มองสิ่งที่ผ่านมาว่าสิ่งดีๆมันก็มี ใครก็ตามจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องทำสิ่งที่ดีให้ประเทศถ้าเขามีความกตัญญู ทำไมผมพูดอย่างนี้ถ้าเขากตัญญูต่อบรรพบุรุษเขาเขาจะรักษาชื่อเสียงของวงตระกูล ถูกไหมฮะ มันมีความกตัญญูมีความอยู่เสร็จก็ต้องพยายามที่จะรักษาชื่อเสียงวงตระกูล เมื่อรักษาชื่อเสียงวงตระกูลนั่นคืออะไรครับเขาก็ต้องไม่ทำสิ่งที่มันเสียหาย เนี่ยเห็นไหมฮะ ความล้าสมัยในสายตาของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็มีประโยชน์ ซึ่งคนจะมีคุณธรรมได้มันจะต้องมีความเชื่อ ในเรื่องความดีความเชื่อในเรื่องความ ความเชื่อเรื่องความดีนั้นมันเริ่มต้นจากศาสนา จะเห็นไหมฮะแต่ศาสนาก็ตามเนี่ย เขาจะมีความเชื่อถือในเรื่องของการ ทำความดีและการ ละเว้นความชั่วทุกศาสนาจะเหมือนกันหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นให้การแบ่งปันการดูแลกันการมีมนุษยธรรมอะไรต่างๆเนี่ย นั่นเป็นการเชื่อในเรื่องความดี นั้นถ้าคุณมีความกตัญญูและคุณเชื่อในเรื่องความดีเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะผลักเคลื่อนสังคมไปข้างหน้า ถูกไหมครับแต่สองอันนี้มันเป็นพื้นฐานเลยนะครับเป็นพื้นฐานของสิ่งเก่าๆที่มีก็จะเห็นว่า สิ่งเก่าๆนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์ เห็นว่าพื้นฐานสิ่งเก่าๆที่มีประโยชน์มันก็มีอยู่ นะครับเราก็มาปรับแก้กันเหมือนเมื่อกี้ที่บอกถ้าเราจะสร้างสังคมใหม่ไปข้างหน้าในอดีตมันเคยมีความพยายามสร้างสังคมใหม่โดยการทำลายสิ่งเก่าทั้งหมด มันก็ทำไม่ได้ ทีนี้ถ้าจะเอาบทเรียนจากอดีตขึ้นมาใช้ในปัจจุบันนั้นถ้าเราจะสร้างสิ่งใหม่นั้น ก็อยากจะให้ดูว่า อะไรรากฐานอันสิ่งเก่าที่มันมีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วเนี่ยก็รักษาไว้อะไรต้องแก้ไขก็ปรับปรุงแก้ไขไปเพราะยุคสมัยยังไงก็เป็นยุคสมัยของท่าน ก็เป็นแนวคิดของแต่ละคนถูกไหมครับเพราะว่า เขาอาจจะคิดว่าระบบมันสำคัญกว่าตัวบุคคล ถูกไหมครับ แต่ผมมองว่ามันต้องเกื้อกูลกันทั้งสองอย่าง ภราดรภาพต้องเข้ามามีสำคัญ ทุกคนจะมีความคิดของแต่ตัวเอง ทุกคนจะคิดอยู่ว่าไอ้ของตัวเองน่ะดีที่สุด ไอ้ความคิดตัวเองของตัวเองน่ะดีที่สุดแล้วนำไปให้ส่วนรวมเนี่ย ในมองในแง่หนึ่งมันก็เป็นข้อดีที่ว่าเขาเผื่อแผ่ไปเขาคิดว่าสิ่งนี้ดีเพราะนั้นอยากให้ส่วนรวมเป็นแบบนี้ถูกไหมครับแต่เดียวกันอย่าลืมว่าความคิดที่ท่านบอกว่าดีอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันอาจจะคิดว่าของเขาดีกว่า เพราะฉะนั้น มันไปโต้เถียงหรือไปเอาชนะกันตรงนี้ไม่ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ประโยชน์ที่สุดก็คือคำว่าหลักเอาหลักภราดรภาพมาใช้ ทำยังไงให้มันไปด้วยกันได้ แต่ถ้าเราจะเอาหลักภราดรภาพมาใช้ ถูกไหมฮะสิทธิเสรีภาพเสมอภาค เราใช้สิทธิอยู่ในกรอบของเราไม่ไปละเมิดเขาเอาหลักภราดรภาพมาใช้ ถูกไหมครับมันก็จะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ แบ่งแยกดินแดนอันนี้ก็ขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับ ทำไมไม่ปรับความคิดใหม่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ตอนที่ท่านเกิดมาท่านก็ถือบัตรประชาชนไทย ทุกอย่างสิทธิของคนไทย ถามว่าได้รับไหม ได้เหมือนคนไทยทุกคนไหม ถ้าได้รับเหมือนคนไทยทุกคน รัฐบาลไทยดูแลมา เหมือนกันทุกคนเท่าเทียมทุกคนแล้วเนี่ย และในพื้นที่ของท่านผมเชื่อว่าได้รับการดูแลมากกว่าพื้นที่ภาคอื่นด้วย ถามว่ามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปแบ่งแยก เพื่อให้เกิดความแตกแยกกันขึ้นมา ถ้าเราปรับความคิดแทนที่จะแบ่งแยกเนี่ยมาช่วยกันพัฒนาดีไหม มาช่วยในเมื่ออยู่ตรงนี้แล้วก็ช่วยพัฒนาตรงนี้ให้มันเติบโตไปให้ไปในทิศทางต้องการอย่างไรก็ว่ากันไป พัฒนากันไปให้มันมีความเจริญก้าวหน้าตามที่ต้องการ หรือต้องการไปในทิศทางตัวเองต้องการก็ไม่ผิดแต่ในเดียวกันถ้าใช้หลักภราดรภาพ ก็ต้องมองว่าสิ่งที่เหนือคิดตามมันก็ไม่ผิด ถูกไหมครับ มันก็จะไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความแรงก็แค่วิงวอนว่าลองมองมาอีกมุมหนึ่งเนี่ยเมื่อว่าอยู่ตรงนี้แล้วร่วมกันแล้วเนี่ย เราช่วยกันพัฒนาประเทศไปด้วยกันเดินไปด้วยกันดีไหม ดีไหมแทนที่จะคิดแบ่งแยกออกไปอันนี้แต่ว่าผมไม่ได้ว่าท่านผิดนะ ถ้าท่านเชื่ออย่างนั้นเราก็ไปโทษท่านไม่ได้ ถูกไหมครับอันนี้เป็นมุมหนึ่งวันนี้ผมอยากจะพูดว่าในประชาธิปไตยนั้นน่ะ หลายท่านบอกว่ายกฝรั่งเศสเป็นแม่แบบ ท่านรู้ไหมครับว่า ฝรั่งเศสนั้นเขียนว่าเสรีภาพเสมอภาคและเขามีคำว่าภราดรภาพด้วย ผมไม่รู้ว่านักประชาธิปไตยที่มาจากฝรั่งเศสเอาเราแบบแม่ฝรั่งเศสมาบอกน้องๆทั้งหลายเนี่ยได้พูดคำนี้กับน้องหรือเปล่า นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าพูดถึงภราดรภาพแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย การไปถึงจุดหมายที่ นักการเมืองต้องการเนี่ย มันไม่เล้า มันไม่แรงมันไม่เร็ว มันไม่ถึงแต่ถ้านักประชาธิปไตยหลายคนนั้นถ้าเขาต้องการถ้าเป็นนักประชาธิปไตยที่ต้องการประชาธิปไตยเพื่อส่วนรวมนั้นจะต้องเน้นภราดรภาพ ถ้าเป็นนักประชาธิปไตยที่ต้องการประชาธิปไตยเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตามความคิดของตัวเองเอาคิดตัวเองเป็นหลักเขาจะไม่เน้นภราดรภาพจะไปเน้นแค่เรื่องอื่น ซึ่งทำให้เห็นผลเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นผมวันนี้ผมกลับมาเรียกร้องว่า เราให้เน้นคำว่าผมอยากให้มีคำว่าภราดรภาพลงไปในประชาธิปไตยของเราด้วยในเมื่อเราจะยึดถือของเขามาเนี่ย เอาตัวนี้มาด้วย นะครับ